คุณมีความฝันไหมความฝันของคุณเป็นอย่างไรบ้านในฝันของคุณหลังละเท่าไหร่สัก5าลานได้ไหมรถในฝันของคุณละ่ะแล้วตอนนี้คุณเก็บเงินได้เดือนละเท่าไหร่บางครั้งคุณอาจไม่ได้ผิดแต่เครื่องมือที่ใช้ตัางหากที่ไม่ตอบโจทย์ความฝันของคุณ เอว n นายขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยเครื่องมือ OLM หรือออนไ n น์เลเวลมาร์เก็ตติ้งโดยวิสัยทัศน์ของท่านประธานสุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัทเอว n นายขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืนและสร้างรายได้อย่างมั่นคง โดยมีบริษัท AK Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมัดฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิกเอวอนทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน3-5ปีด้วยแผนธุรกิจที่สร้างไรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยโดยใช้หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัญชีธนาคาร 3. กรอกใบสมัครให้ครบถ้วนเพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิประโยชน์ครบถ้วนแล้วทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ100-120%หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้าคุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกำ โดยทุกครั้งที่ซื้อสินคา้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งหลังจากนี้ PV จะมีผลต่อไรายได้ของคุณเมื่อคุณซื้อสินคา้สาสะสมคะแนนครบ300 PV บริษัทจะปรับแพ็กเกจของคุณจากสมาชิกเป็นซ u เปอร์วิเซอร์เมื่อสะสมครบ1,500 PV จะเป็นเมนเจอรและเมื่อสะสมครบ3,000 PV จะเป็นลีเดอร์ คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ3,000 PV เพื่อเป็น leader หรือจะซื้อ3,000 PV ในครั้งเดียวเลยก็ได้รายได้จากช่องทางแรกรายได้โบนัสค่าแนะนำคนที่คุณแนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen หนึ คนที่เจนหนึแนะนําเข้ามาจะเรียกว่าเจน2และคนที่เจน2แนะนําเข้ามาก็จะเรียกว่าเจน3เมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ300 PV คุณจะเป็นตําแหน่งซูเปอร์วิเซอร์คุณจะได้รับโบนัส100%เอร์ซจากเจนหนึ่งที่คุณแนะนําเข้ามาส่วนเจน2และเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ1,500 PV คุณจะเป็นตำแหน่งเมนเจอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จาก Gen 1และ10%จาก Gen 2ส่วน Gen 3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ3,000 PV คุณจะเป็นตำแหน่งลีเดอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จาก Gen 1 10%จาก Gen 2และ10%จาก Gen 3 ช่องทางที่2โบนัสบริหารทีมบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีกโดยไม่จำกัดจำนวนชั้นยกตัวอย่างภายใต้องค์กรของคุณฝั่งซ้ายมีคะแนน1,000 0 0 PV ฝั่งขวามีคะแนน1,50,000 PV ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อน ยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่าเราเรียกว่าทีมแข็งและเราจะนำยอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคำนวณโดยทีมอ่อนจะคูณด้วย60%จะเท่ากับ60,000บาทส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไปรายได้ข้อต่อมาโบนัสแมทชิ่งคิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของเจน 1, เจน2เจน3ชั้นละ1 0ยกตัวอย่างเช่น ถ้า J1 มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6,000บาทถ้าเน2มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6,000บาทถ้าเน3มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6,000บาทยกตัวอย่างถ้าคุณมีองค์กรดังภาพและทุกคนมีรายได้จากการบริหารทีมคนละ60,000บาทนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ10%หรือ6,000บาทจากภาพ คุณมีเจน1 2คนคุณจะมีรายได้12,000บาทคุณมีเจน2 4คนคุณจะมีรายได้2 4 0 0 0บาทคุณมีเจน3 8คนคุณจะมีรายได้48,000บาทรวมโบนัสเท่ากับ8 4 0 0 0บาทและยังมีส่วนแบ่งจากยอดขายเอวานายช่วโลกให้อีก6%เซ็น์ด้วย ทางบริษัทเอเวไนยังมีระบบเพื่อพัฒนาความรู้ให้กับสมาชิกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์ line, โดยทีมงานเหอือชีพเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นไรายได้ที่มั่นคงครอบครัวและการท่องเที่ยวกับเอเวไนเพราะความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเราเอเวไน world of success